สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่ง Sinners 2025 เมื่ออดีตทหารนักฆ่ามาเปิดบาร์สุดธรรมดา กระทั่งเรื่องไม่คาดฝันสุดพิสดารได้เกิดขึ้น เขาจะรับมือกับมันอย่างไร ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปี 1932 ครับในเมืองคาร์คสเดล รัฐมิสซิสซิปปี สโมกและสแต็กสองนักเลงฝาแฝดหวนคืนสู่บ้านเกิด หลังจากย้ายถิ่นไปหากินในชิคาโก ทั้งคู่ขโมยเงินจากแก๊งสเตอร์ และวางแผนกลับมาทำธุรกิจที่คาร์คสเดล พวกเขาซื้อโรงเลื่อยเก่าจากฮอกวูดเศรษฐีผิวขาว ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มคูคักส์แคนหรือว่ากลุ่มเหยียดผิวชาวคริสเตียนครับ โดยต้องการใช้พื้นที่แห่งนี้เปิดเป็นคลับสำหรับคนดำสองหนุ่มข่มขู่ฮอกวูดพวกเขาไม่ต้องการเห็นคนผิวขาว รวมถึงพวกคูคักส์แคนเนี่ยเข้ามาวุ่นวายแถวนี้ หากใครเข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญ พวกเขาจะไม่ปราณีแน่นอน แฝดทั้งสองมีชื่อเสียงเรื่องฝีมือการต่อสู้ที่ดุดัน แม้พวกเขาจะจากเมืองนี้ไปนานถึง 7 ปีครับ แต่ความโหดเหี้ยมยังคงเป็นที่กล่าวขานถึง ฮอกวูดไม่กล้าหาเรื่องใส่ตัว เขารีบตอบทันที ไม่มีคูคักส์แคนอยู่ในพื้นที่นี้แล้ว ฝาแฝดตั้งเป้าจะเปิดคลับภายในคืนนี้ครับ จึงรีบติดต่อแซมมี่ลูกพี่ลูกน้องของพวกเขาให้มาร่วมงานด้วย แซมมี่ปกติทำงานในไร่ฝ้าย แต่เมื่อญาติเอ่ยชวนเขาตื่นเต้นมากที่จะได้แสดงดนตรี ซึ่งเป็นเสียงที่เขารักที่สุด เด็กหนุ่มรีบตรงไปที่โบสถ์เพื่อเอากีตาร์มาใช้งาน พ่อซึ่งเป็นบาทหลวง ถามว่าจะไปเล่นเพลงที่ไหน เล่นให้พวกขี้เหล้าขี้ยาฟังหรือเปล่า แซมมี่เงียบไม่กล้าบอกเพราะรู้ว่าพ่อเนี่ยต้องค้านแน่ พ่อเอ่ยเตือนลูกชายด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าชอบเต้นรำกับปีศาจสักวันมันจะตามกลับมาถึงบ้าน แซมมี่รีบเดินมาขึ้นรถ ฝาแฝดบอกลุงเพียงว่าจะรับแซมมี่ไปช่วยงาน แต่ไม่ยอมเผยข้อมูลใดๆ สโมกมีบุคลิกสุขุม รอบคอบหัวธุรกิจ ส่วนสแต็กนั้นบ้าบินรับเฮฮามากกว่า พวกเขาขับรถมายังทางเปลี่ยว ซึ่งเป็นที่ซ่อนรถบรรทุกอีกคัน โดยทั้งหมดเป็นของที่ขโมยมาจากชิคาโก แซมมี่ตกใจแทบช็อกเมื่อเห็นงูนอนขดอยู่ท้ายรถ แต่สโมกสุดโหด ใช้มีดปักสัตว์ร้ายอย่างรวดเร็วและแม่นยำปลิดชีพของมันในชั่วพริบตา จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันทำธุระ สแต็กขึ้นรถไปกับแซมมี่ ส่วนสโมกชายเดี่ยว เข้าตัวเมืองไปที่ร้านค้าของโบและเกรซเพื่อนเก่าที่เป็นคู่สามีภรรยาครับ สโมกว่าจ้างให้ทำป้าย และจัดหาวัตถุดิบทำอาหารสำหรับคืนเปิดร้าน ในขณะเดียวกันสแต็กยังอยู่บนรถกับแซมมี่หนุ่มน้อยถามถึงสาเหตุการตายของพ่อสโมกและสแต็กอีกฝ่ายเผยความจริงที่น่าเศร้า พวกเขาถูกพ่อซ้อมจนสลบเป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง พ่อทำรุนแรงจนเขาหมดสติ พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยพบว่าสโมกลงมือปลิดชีพพ่อไปแล้ว แซมมี่เปลี่ยนบรรยากาศด้วยการร้องเพลงประสานไปกับเสียงกีตาร์พรสวรรค์ของน้องทำให้สแต็กถึงกับอึ้ง เชื่อมั่นว่าบทเพลงของแซมมี่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้แน่ เขาหันไปบอกน้องรักเราจะรวยกันแล้ว สแต็กพาแซมมี่มายังสถานีรถไฟครับเพื่อทาบทามสลิม นักดนตรีเปิดหมวกฝีมือดีให้มาร่วมงานด้วย เมื่อตกลงค่าตอบแทนกันได้แล้ว ลุงและแซมมี่เริ่มแสดงดนตรีต่อหน้าผู้คนที่ผ่านไปมา เปิดโอกาสให้สแต็กโปรโมทคลับใหม่ ให้บริการเฉพาะคนดำเท่านั้นแซมมี่สะดุดตากับสาวคนหนึ่ง เขาชวนให้มาร่วมฉลองคืนเปิดร้าน เธอเผยว่าชื่อเพอร์ลีน และแต่งงานแล้ว แต่ไม่ยอมตอบว่าจะไปตามคำขอหรือไม่แซมมี่ได้แต่มองตามตาละห้อย หวังว่าจะได้พบเธออีกครั้ง แมรี่สาวที่เคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสแต็กสังเกตเห็นพวกเขาโดยบังเอิญเธอเข้ามาทักทายคนรักเก่าตำหนิที่ทิ้งเธอไปอยู่ต่างเมืองโดยไม่บอกลาครับสแต็กอ้ำอึ้งไม่กล้าเผยความในใจแมรี่เล่าเรื่องเศร้าที่เพิ่งเกิดขึ้นแม่ของเธอเสียชีวิตแล้วและเพิ่งจัดพิธีศพเธอด่าว่าสแต็กและสโมกที่ไม่สำนึกบุญคุณไม่มาร่วมงานทั้งที่แม่เธอเนี่ยเคยเลี้ยงดูพวกเขาตั้งแต่เด็กชายหนุ่มก้มหน้ายอมรับผิดและปล่อยให้เธอเดินจากเขาไปอีกครั้ง ขณะที่สแต็กขับรถผ่านกลุ่มนักโทษที่ถูกเกณฑ์มาใช้แรงงานลุงสลิมโบกมือทักทายให้กำลังใจและเล่าถึงอดีตของตัวเองครับที่เคยเป็นคนคุกมาก่อนเขาและเพื่อนชื่อไรซ์เคยถูกจับเข้าห้องขังด้วยข้อหาเร่ร่อนเท่านั้นยังไม่พอเจ้าหน้าที่ทำร้ายพวกเขาจนบาดเจ็บแต่ก็ยังบังคับให้ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกในงานเลี้ยงของเศรษฐีคนขาวลุงพูดประชดว่าคนขาวชอบเพลงบลูส์แต่กลับไม่ชอบคนที่เล่นเพลงบลูส์ว่ะเมื่อถึงวันที่ได้รับอิสระเพื่อนลุงตั้งใจไปเริ่มชีวิตใหม่ที่เมืองอื่นตอนจ่ายเงินซื้อตั๋วรถไฟไรซ์ถูกพวกคูคลักซ์แคนลุมสกรรมยัดข้อกล่าวหาว่าปล้นเงินคนขาวและข่มขืนพวกมันรวมหัวกันจับไรซ์แขวนคอที่สถานีรถไฟลุงเล่าจบหนุ่มทั้งสองคนก็นิ่งอึ้งกับชะตากรรมอันโหดร้ายของเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ที่ถูกกระทำทารุณแบบไม่เป็นธรรมสแต็กแวะไปหาเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าคอนเบรดพร้อมเสนองานที่คลับให้ทำครับพอรู้ว่าได้เงินดีคอนเบรดเนี่ยก็รีบขึ้นรถมาด้วยแบบไม่มีข้อสงสัยใดๆทางด้านฝาแฝดผู้พี่สโมกแวะมายังบ้านเก่าเขาวางดอกไม้ที่หลุมศพของลูกสาวและได้พบกับแนนซี่อดีตภรรยาของเขาอีกครั้งสโมกเล่าว่าเขาเพิ่งซื้อโรงเลื่อยและกำลังตกแต่งใหม่เปลี่ยนให้เป็นบาร์ขายเครื่องดื่มชายหนุ่มสังเกตเห็นว่าแนนซี่ยังคงศึกษาเรื่องเวทมนต์และสิ่งเหนือธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อนเขาเสนอเงินก้อนหนึ่งให้เธอครับแต่แนนซี่ไม่รับรู้ว่าเป็นเงินบาปที่ได้มาด้วยวิธีสกปรกหรือไม่ก็ผิดกฎหมายสโมกเริ่มฉุนต่อว่าเธอที่โง่และชอบทำตัวขวางโลกเขาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาซึ่งได้เดินทางไปหลายเมืองพบเจอผู้คนมากมายเขามั่นใจว่าภูตผีปีศาจไม่มีอยู่จริงเวทมนต์คาถาเป็นเรื่องเหลวไหลสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ว่าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดมันคืออำนาจและมีเพียงเงินเท่านั้นที่ให้อำนาจได้เมียเก่าทำหน้าเอือมระอาครับเผยความลับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเธอทั้งสวดมนต์และใช้วิธีทางไสยศาสตร์เพื่อปกป้องเขาและสแต็กให้ปลอดภัยสโมกถามกลับด้วยความขมขื่นแล้วทำไมมันช่วยลูกของเราไม่ได้ล่ะเธอก็อึ้งไปชั่วขณะต่อว่าไม่รู้เหมือนกันเธอย้อนถามเขาถึงเครื่องรางที่เธอเคยทำให้ยังอยู่ไหมสโมกจึงเปิดเสื้อให้ดูเขาพกมันติดตัวตลอดเวลาครับสิ่งนี้ทำให้แนนซี่เริ่มใจอ่อนเธอนำถุงเล็กๆนั้นมาทำพิธีตามความเชื่อสวดภาวนาให้ผู้ที่ครอบครองแข็งแกร่งและแคล้วคลาดปลอดภัยสโมกเผยความในใจเขายังรักและคิดถึงเธอเสมอจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็เริ่มรื้อฟื้นความหลังอย่างเร่าร้อนตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่อีกครั้ง ฉากตัดมาที่อีกฟากหนึ่งของเมืองเรมมิกชายบาดเจ็บเดินโซเซมาที่บ้านของคู่สามีภรรยาที่ชื่อว่าเบิร์ดและโจรชายแปลกหน้าหนีการตามล่าของกลุ่มโจรอินเดียนแดงครับและมาขอหลบซ่อนตัวอยู่ด้านในทีแรกเจ้าของบ้านลังเลแต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายเสนอทองคำให้จึงยอมตกลงช่วยเหลือหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มอินเดียนแดงก็มาถึงหัวหน้ากลุ่มเผยว่ากำลังตามล่าใครบางคนที่อันตรายมากโจรทำทีแข็งกร้าวและจ่อปืนใส่หน้าไม่ยอมให้ใครเข้าบ้านชายผู้นั้นทำได้แค่เตือนเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นถ้าเขาอยู่ในบ้านคุณคุณต้องจัดการทันทีโจรกลับเข้าไป ก่อนจะพบว่าสามีนอนฟุบอยู่บนพื้น ต้นคอมีเลือดอาบ รอยแผลคล้ายโดนกัด เมื่อเบิร์ดหันมา เผยให้เห็นสภาพที่เปลี่ยนไปราวกับถูกผีสิง ชายลึกลับยิ้มให้เธออย่างเจ้าเล่ห์เผยดวงตาสีแดงก่ำของปีศาจร้าย หญิงสาวทำได้เพียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด กลับมาที่คลับ ลูกค้าคนดำเริ่มทยอยกันเข้ามาทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยคึกคักขึ้น แขกส่วนใหญ่เป็นคนงานชาวไร่ครับ ต้องการใช้เวลาผ่อนคลายหลังเลิกงาน สแต็กและแนนซี่เห็นตรงกันว่าควรลดค่าเครื่องดื่ม และยอมให้ลูกค้าจ่ายเชื่อ เพื่อดึงดูดกลุ่มแรงงานที่กำลังทรัพย์น้อย ทั้งสองพยายามโน้มน้าวให้สโมกยอมผ่อนปรนบ้าง อย่างน้อยก็จนกว่าร้านจะเริ่มมีชื่อเสียง แมรี่แฟนเก่าสแต็กก็มาที่คลับด้วย แต่คอนเบรดห้ามไม่ให้เข้า เพราะเธอเป็นคนผิวขาวทว่าเมื่อเริ่มจำได้ว่าแม่ของเธอเนี่ยเคยเลี้ยงสโมกและสแต็กจึงยอมอนุญาตให้เข้าไปด้านใน ส่วนสาวเพอรีนก็อดใจไม่ไหว แอบสามีมาเที่ยวเช่นกัน แซมมี่เนี่ยโคตรดีใจรีบเข้ามาทักทาย พร้อมส่งสายตาหวานเชื่อม สแต็กต้องเผชิญหน้ากับคนรักเก่าอีกครั้ง เขาพยายามไล่แมรี่ออกจากร้าน บอกว่าที่นี่ไม่เหมาะสมสำหรับคนอย่างเธอ แมรี่เริ่มโกรธต่อว่าอีกฝ่ายที่ผลักไสเธอมาตลอด ทั้งที่เธอเนี่ยรักเขาเพียงคนเดียว จนสแต็กเผยความในใจด้วยน้ำเสียงอ่อนลงครับ เขากลัวเธอจะโดนทำร้ายจากกลุ่มคนผิวขาว หากพวกนั้นรู้ว่าเธอมาที่นี่ เธออาจเป็นอันตราย ชายหนุ่มเดินจากเธอไปอีกครั้ง หวังว่าการตัดสินใจของตัวเองจะถูกต้อง ลุงสลิมแนะนำให้ทุกคนได้ชมการแสดงของนักดนตรีมือใหม่ แต่เปี่ยมด้วยความสามารถ แซมมี่ใช้โอกาสนี้ร้องเพลงที่แต่งเองให้ทุกคนฟังครับ มันชื่อว่าดนตรีไม่มีพรมแดน แม้แต่โบและเกรซซึ่งเป็นชาวเอเชียยังสนุกสนานไปด้วยพรสวรรค์ของเขานำพาผู้คนเพลิดเพลินไปกับเสียงอันทรงพลัง ราวกับเวทมนต์แต่ทว่าตามเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน พลังพิเศษนี้ก็สามารถดึงดูดสิ่งชั่วร้ายได้เช่นกันครับอมนุษย์ทั้ง3กำลังมุ่งหน้าตามหาที่มาของเสียงนั้น สภาพภายนอกของพวกเขาเนี่ยไม่ต่างจากคนทั่วไป มีเพียงดวงตาที่ส่องประกายสีแดงน่ากลัว เป็นหลักฐานยืนยันว่าวิญญาณของพวกเขาเนี่ยถูกล่อลวงไปเสียแล้ว เวลาเดียวกัน สาวที่หนีผัวมาเที่ยวกับหนุ่มน้อยไฟแรง ก็กำลังทำกิจกรรมสุดเสียวครับแซมมี่คุกเข่าโชว์ลีลามัดใจสาว ตามที่สแต็กเคยแนะนำตัดภาพมาอีกฝั่ง เจ้าของร้านกำลังเครียดเรื่องรายได้เพราะรวมๆแล้วเนี่ยแทบไม่มีกำไร กลุ่มชาวไร่ไม่มีเงินสด เลยนำเหรียญไม้ที่ใช้ในไร่ฝ้ายเนี่ยมาจ่ายแทนครับและแล้ว3ปีศาจก็บุกมาถึงหน้าประตูคลับคอนเบรดไม่อนุญาตให้เข้า เมื่อกลุ่มเจ้าของร้านตามมาสมทบเรมมิกเห็นหน้าแซมมี่เขาคาดเดาได้ทันทีว่าเสียงไพเราะที่เพิ่งได้ยินเนี่ยมาจากหนุ่มน้อยผู้นี้สโมกถามพวกเขาว่าเกลียดคนดำหรือเปล่าเรมมิกรีบปฏิเสธพร้อมแนะนำตัวเองด้วยรอยยิ้มจริงใจ ยืนยันว่าพวกเขาเชื่อในความเท่าเทียม และอยากหาความสุขจากเสียงดนตรีเท่านั้น แต่สโมกไม่อยากให้เกิดปัญหาการกระทบกระทั่งกับคนดำในร้าน เขาจึงแนะนำทั้ง3ครับให้ไปบาร์สำหรับคนขาวที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ดีกว่าเรมมิกยังตื้อไม่เลิกขอเข้าไปแค่คืนเดียวเท่านั้นสโมกจึงทำท่าจะชักปืนทำให้พวกเขาต้องยอมกลับไปแบบไม่เต็มใจ สโมกขอคุยส่วนตัวกับแซมมี่ เขาชื่นชมเด็กหนุ่มว่าเล่นดนตรีได้เยี่ยมมาก แต่จากประสบการณ์ คนเดินสายนี้มักจบไม่สวย เขาแนะนำให้เดินทางอื่น แต่แซมมี่กลับไม่สน ยืนยันจะเล่นต่อ แถมจะไปชิคาโกแบบเดียวกับพวกสโมกด้วย การคุยเริ่มจริงจังจนเกือบซีเรียส จนสโมกย้ำเล่นคืนนี้ให้เต็มที่ซะ เพราะมันจะเป็นคืนสุดท้าย ถ้าพรุ่งนี้เห็นแกเล่นอีก ฉันจะฆ่าแกซะ แซมมี่ก็ท้าทายว่าเอาเลยครับ สโมกจัดให้ทันที เขาชักปืนจ่อแบบหน้านิ่ง อีกฝ่ายก็เหวอเล็กน้อย สโมกเอ่ยราบเรียบ แกกลัวเลย ฉันเป็นทหารนะ อย่ามาออกคำสั่งกับฉัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมืออะไร เมื่อแมรี่ทราบปัญหาเรื่องลูกค้าจ่ายเงินเชื่อ เธออาสาไปตามกลุ่มคนผิวขาวกลับมาครับเพื่อจะช่วยให้มีรายได้เพิ่ม สแต็กจึงมอบปืนให้เธอพกติดตัว แมรี่เดินออกไปเพียงลำพัง พบว่าทั้งสามเนี่ยยังคงเล่นดนตรีอยู่แถวนั้น เรมมิกสบตาหญิงสาว เผยว่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของเธอ แมรี่จึงเล่าเรื่องที่เพิ่งสูญเสียแม่ไปเมื่อไม่นานมานี้ เรมมิกทำหน้าสลดบ่นเสียดายที่เขาเจอเธอกับแม่ช้าไป ถ้าได้รู้จักกันก่อนหน้านี้ เรมมิกสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมเลวร้ายนั้นได้ แมรี่เริ่มรู้สึกผิดสังเกตกับคำพูดประหลาด และเมื่อเห็นแววตาที่เปลี่ยนสี แถมมีน้ำลายไหลย้อยออกจากปาก แมรี่ตกใจรีบชักปืนออกมาขู่ ไล่พวกเขาเนี่ยให้ไปจากบริเวณนี้ หญิงสาวเดินกลับร้านด้วยความสับสน นี่มันตัวอะไรวะ แต่พอเธอหันหลัง เรมมิกก็กระโจนเข้าหาเหยื่ออย่างรวดเร็ว ตัดมาอีกที แมรี่ก็เดินมาถึงหน้าคลับด้วยบุคลิกที่ต่างไปเล็กน้อย เอ่ยเสียงแข็งถามคอนเบรดตรงทางเข้า ให้ฉันเข้าไปได้ไหม หรือนายจะนั่งขวางอยู่อย่างนี้ หนุ่มใหญ่ผู้ไม่รู้เรื่องราวรีบเปิดทาง จากนั้นสาวสวยก็ตรงไปหาสแต็กพยายามยั่วให้เขามีอะไรกับเธอ ทางด้านคอนเบรดขอตัวไปปลดทุกข์จึงฝากลุงสลิมเนี่ยให้ช่วยดูแลทางเข้า ในจังหวะที่เขาอยู่คนเดียวในมุมมืดคอนเบรดได้ยินเสียงปริศนาเรียกชื่อ และบอกว่ามิตรภาพและความรักรอเขาอยู่ จากนั้นภาพก็ตัดมายังเหตุชุลมุนภายในคลับ เนื่องจากลูกค้าตีกันเอง เพราะมีคนโกงลูกเต๋า สโมกตรงเข้ามาจัดการปัญหาอย่างดุดัน ก่อนส่งต่อให้แขกคนอื่นช่วยกันรุมกระทืบตัดสลับไปที่ฝั่งสแต็กที่กำลังจะกินแซบกับแมรี่ชายหนุ่มปลดชุดเธอออก เผยให้เห็นรอยกัดที่ไหล่ด้านหลังครับ สโมกกับแซมมี่มาตามหาสแต็กเพื่อให้มาช่วยคุมร้าน แต่พอผลักประตูเข้าไป ภาพที่เห็นเนี่ยทำเอาทุกคนตะลึง แมรี่กำลังกัดสแต็กอย่างตระกัดตระกาม สโมกอุทาน What the นี่มันอะไรกันวะเนี่ย แมรี่แก้ตัว มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นเลยนะ สโมกมองไปยังน้องชายที่เลือดไหลไม่หยุด ชายหนุ่มชักปืนระดมยิงใส่เธอไม่ยั้ง สโมกงงหนักกว่าเดิมครับ เมื่อแมรี่สามารถลุกขึ้นยืนได้ตามปกติ แถมยังยิ้มยั่วท้าทาย ขู่จะพาพวกมาฆ่าทุกคนที่นี่นางปีศาจกระโจนเข้าใส่ แต่สโมกยิงป้องกันตัวทำให้เธอวิ่งหนีออกนอกประตู หายไปในความมืดแนนซี่ตามเสียงปืนมาที่ห้อง และพบว่าสโมกพยายามที่จะช่วยน้องชาย แต่ก็ไร้ประโยชน์ ร่างสันเทาของสแต็กค่อยๆ สงบนิ่ง แนนซี่กำชับลุงสลิม อย่าให้ใครเข้ามาในห้องนี้ ชายแก่ออกไปขอบคุณแขกที่มาอุดหนุน และประกาศว่าร้านปิดแล้วครับ โดยพยายามเก็บงำเหตุผิดปกติที่เพิ่งเกิดขึ้นไว้เป็นความลับ แนนซี่เตือนให้รีบย้ายศพออกไปข้างนอก เรากำลังเผชิญหน้ากับผี หรืออาจจะแย่กว่านั้น พวกเราเห็นกันหมดว่าแมรี่โดนยิงเละแต่กลับไม่เป็นอะไรเลย เธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป สโมกยังทำใจไม่ได้ เขายืนยันจะให้ร่างน้องอยู่ในนี้ และขอร้องเมียให้ช่วย ใช้เวทมนต์อะไรก็ได้เพื่อชุบชีวิตสแต็กแนนซี่ขอโทษเขาที่ไม่สามารถทำเรื่องมหัศจรรย์แบบนั้นได้ ทางฝั่งคู่รักชาวเอเชียเกรซอยากรีบกลับบ้านแล้ว โบจึงอาสาไปเอารถมารับ โดยขอให้เกรซเนี่ยรอเขาอยู่ในคลับ พวกสโมกตกลงเก็บร่างของสแต็กไว้ในห้อง และล็อกกุญแจไว้ ส่วนที่เหลือออกมารออยู่ข้างนอก ตอนนั้นคอนเบรสเพิ่งกลับมาครับพอทราบข่าวการจากไปของสแต็กเขาดูตกใจมาก และขอเข้าไปข้างในคลับเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างแนนซี่สงสัยท่าทีของอีกฝ่ายทำไมต้องรอให้ชวนเธอเริ่มเสียงแข็ง สั่งให้อีกฝ่ายยอมรับว่าไม่ใช่คนแล้ว คอนเบรสต่อว่าแนนซี่ที่งมงายเรื่องผีสางที่รอให้ชวนพวกเราไม่ควรเข้าไปในที่ของคนอื่น โดยไม่ได้รับเชิญ มันไม่สุภาพ หนุ่มใหญ่แกล้งเอ่ยทวงเงินค่าจ้าง และในจังหวะที่สโมกยื่นมือออกไปคอนเบรสกระชากแขนและอ้าปากจะขย้ำทันที แต่สโมกไวกว่าครับเขาชักปืนยิง headshot สหายเก่า แม้จะโดนแบบเต็มๆ แต่คอนเบรสกลับมีแรงพร้อมจู่โจมซ้ำ ทุกคนอึ้งทำอะไรไม่ถูก มีเพียงแนนซี่ที่มีสติ รีบพาสโมกกลับเข้าคลับและล็อกประตู ขณะที่ทุกคนกำลังช็อก สแต็กทุบประตู ตะโกนว่าตอนนี้เขาดีขึ้นมากแล้ว แนนซี่รีบเตือนสามี นั่นไม่ใช่น้องชายคุณนะ เขาตายไปแล้ว สแต็กกลับตอบโต้ทันที ด่าเมียพี่เป็นนางแม่มด และเริ่มโวยวายสั่งให้เปิดประตูครับ แนนซี่รู้สึกถึงสัญญาณอันตราย เธอรีบไปเตรียมของสำหรับป้องกันภัย ขณะที่สโมกเริ่มใจอ่อน อยากปล่อยให้น้องออกมา แต่สแต็กคลุ้มคลั่งจนรอไม่ไหว เขาพังประตูออกมาเอง เตรียมกระโจนเข้าใส่คนรอบข้างทว่าแนนซี่รีบสาดน้ำแช่กระเทียมใส่ทำให้ผีร้ายเจ็บปวดและวิ่งหนีออกไปแนนซี่ถ่ายทอดความรู้เรื่องเหนือธรรมชาติให้ทุกคนฟัง ปีศาจพวกนี้คงไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นแวมไพร์เกรซร้อนใจเริ่มเป็นห่วงสามี อยากออกไปตามหา แต่แนนซี่ขอให้หลบอยู่ข้างในนี้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น และชวนให้ทุกคนเนี่ยเตรียมหาทางรับมือ สิ่งที่จำเป็นคือกระเทียม แท่งไม้ แร่เงิน และอาวุธปืน เธออธิบายว่าปืนฆ่ามันไม่ได้ แต่ใช้ยิงเพื่อถ่วงเวลาได้ สิ่งเดียวที่ต้องทำตอนนี้คือกำจัดแวมไพร์ทุกตัวก่อนที่มันจะกินเรา วิธีที่จะฆ่ามันคือใช้แสงอาทิตย์ช่วยเผาร่าง หรือไม่ก็ใช้ไม้แหลมแทงตรงหัวใจ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณออกจากคำสาปร้าย แซมมี่สารภาพ พ่อเคยเตือนเขาแล้วว่าปีศาจเนี่ยจะมาเพราะว่าเสียงดนตรีของเขา ลุงสลิมปลอบใจเด็กหนุ่ม อย่าโทษตัวเอง และยังเสนอตัวปกป้องแซมมี่ไม่ให้ปีศาจร้ายหน้าไหนมาเอาตัวไป แนนซี่ขอร้องสโมก ถ้าเธอโดนผีกัดขอให้เขาปลดปล่อยเธอ ก่อนที่เธอเนี่ยจะกลายเป็นพวกเดียวกับมัน อย่างน้อยเธอจะได้อยู่กับลูก และเฝ้าดูเขาอยู่บนสวรรค์ สโมกรับปาก แต่ยืนยันอย่างหนักแน่น เขาจะไม่ยอมให้ใครทำอันตรายเธอได้ จู่ๆพวกเขาก็ต้องประหลาดเพราะพบร่างชายคนหนึ่ง นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้น เพอร์รินสงสัยว่าเป็นฝีมือของแวมไพร์ตัวไหนครับ สแต็กหรือว่าแมรี่ แต่ทุกคนเนี่ยก็แอบงง ว่าทั้งสองวิ่งหนีออกจากคลับก่อนที่จะได้ทำร้ายใคร แนนซี่แนะให้นำร่างออกไปก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมาทำร้ายคนด้านนอกตอนนั้นกลุ่มแวมไพร์เนี่ยวนเวียนอยู่ไม่ไกล พวกมันรวมตัวกันเล่นดนตรี ร้องเพลงและเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ส่วนบรรยากาศในคลับเริ่มมาคุเพราะพวกที่เหลือระแวงกันเองแนนซี่จึงขอให้ทุกคนกินกระเทียมครับเพื่อทดสอบว่ายังเป็นคนอยู่หรือเปล่าสลิมเริ่มตัวสั่นแปลกๆทำให้ทุกคนผวา แต่แล้วเขาก็เฉลยว่าเป็นแค่อาการเส้นประสาทกระตุกเพราะว่าก่อนหน้านี้กินเบียร์มากเกินไป เมื่อสโมกกลับไปตรวจพื้นห้องอีกครั้ง เขาพบว่าของเหลวสีแดงฉานเป็นเพียงไวน์ครับไม่ใช่เลือด ตัดภาพมาที่ด้านนอก ชายผู้นั้นไม่ได้ถูกแวมไพร์กัด และเขาฟื้นขึ้นจากเป็นลมแล้วกำลังเคาะประตูขอเข้าไปด้านใน สโมกรีบวิ่งมาช่วย แต่ก็ช้าไปเพียงเสี้ยววิ ผีดิบคอนเวสกระโจนเข้ามากัดร่างเหยื่อเสียก่อน จังหวะนั้นโบเนี่ยก็ปรากฏตัว และเรียกเกรซให้ออกมาขึ้นรถ เกรซเห็นแววตาที่เปลี่ยนไป รู้ทันทีว่าสามีเธอโดนเสียแล้ว เรมิกพาพรรคพวกมาสมทบ และพยายามโน้มน้าวเกรซให้เชิญพวกเขาเข้าไปด้านใน เมื่อเห็นเธอยืนนิ่ง เขาจึงขู่จะไปตามหาลูกสาวของเธอถึงบ้าน เกรซเริ่มสติแตกตะโกนขอร้องว่าอย่ายุ่งกับเด็กเลยแซมมี่ด่าเรมิกเป็นปีศาจชั้นต่ำ เรมิกจึงเผยความต้องการที่แท้จริง ว่าเด็กหนุ่มคนนี้คือคนที่เขาตามหา เพราะแซมมี่มีพรสวรรค์วิเศษ สร้างสรรค์บทเพลงที่นำพาวิญญาณผู้จากไปเนี่ยให้กลับคืนมาได้ ผู้นำกลุ่มผีเสนอข้อต่อรองครับปล่อยตัวแซมมี่มา แล้วเขาจะไว้ชีวิตทุกคนที่เหลือ เด็กหนุ่มพร้อมยินดีเสียสละเพื่อความอยู่รอดของพวกพ้อง แต่สโมกไม่ยอมให้น้องไป เรมิกตอบโต้ด้วยคำเย้ยหยัน ด่าสโมกว่าคงช่วยใครไม่ได้ เพราะน้องชายอย่างสแต็กยังกลายเป็นสมุนของเขาเลย เรมิกยังเผยความลับที่เขาล่วงรู้ฮอกวูดเจ้าของสถานที่คนเก่า เป็นหัวหน้าของกลุ่มคูคักส์แคนมันรังเกียจคนดำและวางแผนจะลอบสังหารสโมกในวันพรุ่งนี้ครับ เรมิกพยายามโน้มน้าวใจทุกคนให้ยอมมาเป็นพวกเดียวกับเขา โดยอ้างว่าชีวิตของเหล่าแวมไพร์มีแต่ความสุขต่างจากชีวิตมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความชั่วร้าย และการแบ่งแยก แวมไพร์อย่างพวกเขาไม่เคยเลือกปฏิบัติทุกคนเท่าเทียมกัน สแต็กเองเนี่ยก็โน้มน้าวพี่ชายให้เข้าร่วมกลุ่ม แต่พวกมนุษย์ที่เหลือรีบปิดประตู ก่อนที่สโมกจะคล้อยตามเกรซเริ่มนั่งไม่ติดเธออยากออกไปสังหารผีร้ายทุกตัว ก่อนที่มันเนี่ยจะไปหาลูกสาวของเธอ พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงเพลงดังใกล้เข้ามา กองทัพผีดิบมาจ่อที่หน้าประตูแล้วเกรซเริ่มคุมสติไม่อยู่คว้ามีดแล้วตะโกนท้าไอ้พวกผีเวรเข้ามาสิวะเข้ามาเลย เรมิกยิ้มมุมปากเสร็จกู ในเมื่อคนด้านในเรียกชวนผีร้าย เท่ากับว่าเปิดทางให้นักล่าอย่างพวกเขาเนี่ยบุกรุกเข้าไปได้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่บุกเพราะว่าไม่มีคำชวนนั่นเอง มารยาทดีมาก กลุ่มมนุษย์รีบเตรียมอาวุธเพื่อรับมือเหล่าแวมไพร์เมื่อเรมิกเดินนำขบวนเข้ามาเกรซโยนไฟใส่จอมบงการ แต่เขาก็ปัดทิ้งได้ทันทำให้เกิดไฟลุกไหม้ตรงหน้าประตู จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มปะทะเดือด เป็นสงครามระหว่างคนกับอสูรนักล่าเกรซปะทะกับผีในร่างโบ สามีของเธอ และร่างของทั้งคู่เนี่ยก็ถูกเปลวเพลิง เผาทำลายไปพร้อมกัน พวกที่เหลือพยายามต่อสู้ตามแนวทางที่แนนซี่แนะนำใช้แท่งไม้แหลมแทงเข้าที่หัวใจของผีดิบเป็นวิธีปลดปล่อยวิญญาณให้ร่างนั้นดับสูญสโมกสุดโหดมือหนึ่งถือปืนอีกมือถือไม้แทงไล่กำจัดผีกระหายเลือดอย่างบ้าคลั่งเรนซี่ก็ทำให้เรมิกบาดเจ็บและสังเกตเห็นปฏิกิริยาของตัวอื่นๆที่ทรมานตามผู้นำเธอจึงตะโกนบอกจุดอ่อนของศัตรูครับมุ่งสังหารแวมไพร์หัวโจกแล้วทุกตัวจะหมดฤทธิ์แต่สแต็กกลับเข้ามาขวางและพยายามจะกัดเธอสโมกห้ามน้องชายแต่ก็ถูกพวกมันอีกตัวรั้งไว้กว่าจะหลุดมาได้แนนซี่ก็ใกล้จะหมดลมแล้วเธอเรียกร้องให้สโมกทำตามคำสัญญาชายหนุ่มบอกรักหญิงสาวก่อนที่จะกลั้นใจทำลายร่างของภรรยาทั้งน้ำตาลุงสลิมสั่งให้ทุกคนรีบหลบหนีไป ส่วนเจ้าตัวเนี่ยทำการกรีดแขนหลอกล่อฝูงปีศาจหิวเลือดให้มาไล่ล่าเขาแทนเรมิกตามมาเอาชีวิตเป้าหมายคนสำคัญแซมมี่พยายามสู้กลับและเกือบพลาดท่าโชคดีที่เพอร์ลินช่วยโจมตีจากด้านหลังทำให้เรมิกหันมาเล่นงานหญิงสาวและได้เธอเป็นสมุนอีกรายครับแซมมี่ช็อกกับภาพตรงหน้าแต่ก็ช่วยเธอไม่ได้สโมกสั่งแซมมี่ให้รีบหนีไปให้ไกลอย่าหยุดจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นจากนั้นจึงหันมาไฟกับฝาแฝดผู้น้องทั้งสองสู้กันอย่างสุดกำลังครับสแต็กเกือบกัดคอพี่ชายสำเร็จแต่สโมกสุดแข็งแกร่งพลิกตัวกลับมาคร่อมร่างน้องรักเขารีบคว้าแท่งไม้เตรียมลบล้างคำสาปให้สแต็กสโมกกล่าวทั้งน้ำตาพี่ขอโทษที่ปกป้องแกไม่ได้สแต็กส่ายหน้าตอบพี่ไม่ต้องขอโทษที่ปกป้องฉันมาตลอดคำพูดนั้นทำให้สโมกเริ่มลังเลเรมิกใช้พลังวิเศษกระโดดวาร์ปมาดักตัวแซมมี่แวมไพร์กางเล็บก้นใบหน้าเหยื่อทำเอาแซมมี่เนี่ยกลัวจนแทบสิ้นสติเขาสวดภาวนาวิงวอนพระผู้เป็นเจ้าศัตรูหยุดชะงักก่อนข่มขู่ว่าคำสอนเหล่านั้นเป็นเพียงคำลวงแซมมี่อาศัยจังหวะเผลอฟาดกีตาร์เข้าที่กลางกะโหลกของปีศาจร้ายส่งผลให้สมุนทุกตัวเนี่ยเจ็บปวดทรมานตามกันแต่ถึงอย่างนั้นเรมิกยังยืนหยัดอยู่ได้ครับพร้อมจู่โจมอีกครั้งสโมกตามมาช่วยน้องได้ทันเขาเสียบไม้แหลมแทงเข้ากลางอกผู้นำชั่วจากด้านหลังจังหวะนั้นเองที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเหล่าแวมไพร์หลบหนีไม่ทันจึงถูกแสงสว่างเผาไหม้จนดับสูญส่วนวิญญาณของผู้นำอย่างเรมิกก็ถูกปลดปล่อย สโมกและแซมมี่คือผู้รอดชีวิตเพียง2รายครับจากเหตุสยองในค่ำคืนที่ผ่านมาสโมกสั่งให้น้องรีบกลับบ้านเพราะเขามีบางอย่างที่ต้องจัดการเพียงลำพังแซมมี่ออกเดินทางมาหาพ่อที่โบสถ์ท่านขอให้ลูกสาบานตนต่อพระผู้เป็นเจ้าพร้อมกับสั่งให้ทิ้งกีตาร์ในมือภาพตัดมาที่สโมกเขายังคงรอการมาถึงของฮอกวูดรวมถึงกลุ่มคนที่ต้องการสังหารเขาตามคำบอกเล่าของเรมิกเมื่อขบวนรถมาจอดหน้าคลับสโมกเห็นฮอกวูดนำพรรคพวกคนขาวมาพร้อมอาวุธครบมือชายเหล่านั้นนึกว่าตัวเองได้เปรียบแต่หารู้ไหมว่าสโมกเนี่ยแอบซุ่มจากระยะไกลเขาไล่ยิงเรียงตัวอย่างแม่นยำชายกลุ่มหนึ่งขึ้นรถหลบหนีสโมกยังคงโยนระเบิดมือแถมให้เป็นที่ระลึกเขาเผยตัวไล่กวาดยิงคนที่รอดแต่ก็ถูกฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงโต้กลับบ้างโดนเข้าที่กลางลำตัวฮอกวูดบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังพอมีลมหายใจครับมันเสนอเงินเพื่อแลกกับชีวิตคำพูดเหยียดหยามทำให้สโมกเดือดพล่านคว้าปืนสับรัวๆใส่กวาดล้างพวกเหยียดเชื้อชาติให้ตายไปพร้อมกันแต่ตัวเขาเองก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก่อนสิ้นใจเขาเห็นภาพภรรยาอุ้มลูกสาวชายหนุ่มบอกกับทั้งสองว่าพ่ออยู่นี่แล้ว ตัดภาพมาที่แซมมี่เด็กหนุ่มขับรถออกจากเมืองบ้านเกิดตัดสินใจจะทำสิ่งที่รักต่อไปพร้อมนำกีตาร์ตัวนั้นไปด้วย60 ปีต่อมาครับหนังเผยให้เห็นแซมมี่ในวัยชราเขาอาศัยอยู่ที่ชิคาโกและกลายเป็นนักดนตรีเพลงบลูส์ที่มีชื่อเสียงหลังจบการแสดงมีแขกมาขอพบที่คลับปรากฏว่าเป็นสแต็กและแมรี่สแต็กเฉลยว่าสโมกเนี่ยปล่อยให้เขาหนีรอดโดยมีเงื่อนไขให้อยู่ห่างจากแซมมี่สแต็กรับรู้ได้ว่าแซมมี่เหลือเวลาอยู่บนโลกอีกไม่นานจึงอาสาจะเปลี่ยนให้เป็นแวมไพร์แต่แซมมี่ปฏิเสธโดยบอกว่าเขาได้เห็นโลกมามากพอแล้วและพร้อมจากไปเมื่อถึงเวลาหนังปิดท้ายด้วยการที่แซมมี่เล่นกีตาร์และร้องเพลงโปรดให้ทั้งคู่ฟังซึ่งก็เป็นเพลงเดียวกันที่เขาเคยร้องให้สแต็กฟังเป็นครั้งแรกนั่นเองครับและตัวหนังก็จบลงตรงนี้ นี่คือ Sinners 2025 ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.7 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 97%ฝั่งคนดู 96%ครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ มีให้ชมเต็มเรื่องที่ Max และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี